สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ ผม e m a r i a Trader นะครับ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้พื้นฐานเริ่มต้นนะครับ วันนี้เราจะสอนในเรื่องของ time frame นะครับ ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับตัวเครื่องมือเทรดของเรานะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับที่เราได้ใช้กันอยู่นะครับ แล้วเรากดกันอยู่เนี่ย เราจะยังไม่รู้จักในเรื่องของ time frame นะครับ time frame มันเกี่ยวข้องยังไงกับการเทรด เกี่ยวข้องอย่างมากครับ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้เราตัดสินใจนะครับ ว่าเราจะออกออเดอร์เป็นแบบไหน แล้วก็อิทธิพลของ time frame ใหญ่ ๆ นั้นมีผลยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กัน อ่ะ อันดับแรกนะครับ เปิดตัว MT4 ขึ้นมานะครับ ต่อจากนั้นนะครับ พอเปิดขึ้นมาเสร็จ คุณจะสังเกตเห็นที่แถบด้านล่างนะครับ toolbar อันที่ 2 นะครับ คุณจะเห็น M1 M5 M15 M30 พวกนี้ครับ ลองเอาเมาส์ไปชี้ดูนะครับ มันจะมีตัวแคปชั่นโผล่ขึ้นมานะครับ เนี่ยเป็น time frame นะครับ ซึ่งใน MT4 จะมี time frame ให้เลือกคือ M1 M15 M30 พวกนี้ครับ โดยปกติเราจะอยู่ที่ M1 นะครับอยู่ที่ H1 โทษทีครับ ถามว่าตรงนี้มันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าให้คุณลองไปกดที่ M5 นะครับ กดที่ M5 คุณจะเห็นกราฟมันเปลี่ยนไป เป็นลักษณะแบบนี้ 1 แท่งเทียนนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยจะใช้เวลา 5 นาที สอดคล้องกันนะครับ 1 แท่งเทียนที่เกิดขึ้นจะใช้เวลา 5 นาที อย่างเช่นแท่งนี้ 5 นาทีที่แล้วนะครับ 5 นาทีก่อนหน้านั้น ราคาเป็นบวกนะครับ ราคายืนอยู่เหนือราคาเปิดนะครับ ราคาปิดอยู่ มันเปิดตรงนี้นะครับ แล้วมันก็มาปิดตรงนี้นะครับ มันก็เลยกลายเป็นสีเขียว represent เป็นบวกนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้เปิดตรงนี้นะครับ แล้วต่อจากนั้นผ่านไปในระยะเวลา 5 นาทีนะครับ กราฟก็วิ่งขึ้นวิ่งลงจนมาปิดตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้แล้วปิดตรงนี้กลายเป็นบวก ก็เลยเป็นสีเขียว แล้วพอปิดช่วง 5 นาทีนั้น แล้วก็มาเปิดแท่งใหม่ แล้วราคาก็วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลง จนในที่สุดมาปิดตรงนี้ เปิดนี่ปิดนี่แล้ว represent ว่าเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือ ปิด อยู่สูงกว่าเปิด มันก็จะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วคุณจะเห็นว่าราคาตรงนี้มาเปิดนะครับ วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงจนในที่สุดผ่านไป 5 นาทีปิดตรงนี้ครับ เปิดอยู่นี่แต่ปิดอยู่นี่ปิดต่ำกว่า ก็แสดงว่า ปิดสีแดงนะครับ M5 หมายถึง 1 แท่งเทียนใช้เวลา 5 นาทีนะครับ 5 นาที ถ้าคุณ M15 ก็คือการเอาแท่งเทียน ของ M5 มารวมกันเป็น 1 แท่ง เอามารวมกันเป็น 1 แท่ง เอา 3 แท่งมารวมกัน ก็เกิดเป็นแท่งนี้นะครับของ M5 หมายความว่าไงครับ หมายความว่า 15 นาทีที่ผ่านมา คนในตลาดมองเห็นว่าราคาควรจะขึ้น แต่ก็ขึ้น แต่เห็นกันนิดหน่อยนะครับ เห็นพ้องในทางเดียวกันนิดหน่อย เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ M30 ก็คือ 1 แท่งใช้เวลา 30 นาที วิ่งขึ้นวิ่งลงกันอยู่จนมาปิดเนี่ยใช้เวลา 30 นาที H1 ก็คือ 1 ชั่วโมงนะครับ มันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงกันอยู่อย่างนั้นแหละ มันก็จะเกิดเป็นแบบนี้ขึ้นมานะครับ คราวนี้ H4 ก็คือ 4 ชั่วโมงนะครับ หมายความว่าไงครับ ถ้าอย่างนี้หมายความว่า แท่งนี้ใช้เวลา 4 ชั่วโมงในการเกิดแท่งเทียน และคนในตลาดมองเห็นว่า 4 ชั่วโมงที่ผ่านมาทุกคนมองเห็นเป็นทางเดียวกันว่าราคาควรจะต้องต่ำลง มันก็เลย represent เป็นสีแดง เห็นไหมครับ และไม่ใช่แค่ 4 ชั่วโมงก่อนหน้านั้นนะครับ ก่อนหน้านั้นอีก 4 ชั่วโมงในตลาดเองก็มองเห็นในทางเดียวกันว่ามันต้องลง และย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นอีก 4 ชั่วโมง ก็มองเห็นเป็นในทางเดียวกันว่าควรจะต้อง ลง เราลองไปดูตรงนี้นะฮะ ผมลอง mark ตรงนี้ไว้ ประมาณ 12.00 นะครับ ประมาณ 12.00 ของวันที่ 16 นะครับ ไปดูแท่ง 1 นะครับ 1 ชั่วโมง ย่อลงมา 12 ชั่วโมง 12.00 ใช่ไหมฮะ ก็คือตรงนี้ เห็นไหมฮะ ตั้งแต่เนี้ยเป็นต้นไปนะครับ 4 แท่งเทียน 1 2 3 และ 4 คุณจะเห็นว่าแท่งเนี้ย 4 แท่งเทียนรวมกันเป็น S4 ถูกไหมครับ ปริมาณการซื้อขายคุณเห็นว่าออกสีแดงตั้ง 3 แท่ง สีเขียวแค่แท่งเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นพอมันรวมตัวกันแล้วมันก็เกิด เป็นแท่งเทียนแท่งนี้ เห็นไหมครับ ซึ่งบอกให้รู้ว่าคนในตลาดมองว่าราคา ควรจะต้องลง เห็นไหมครับ ในขณะที่แท่ง H1 เนี่ยมีอยู่ช่วงจังหวะชั่วโมงหนึ่ง ที่คนในตลาดมองเห็นว่ามันควรจะขึ้น แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ลง เพราะ จำนวนความเห็นว่าราคาควรจะลงอ่ะมันมากกว่า เห็นไหมฮะ ซึ่งตรงนี้แหละ ถามว่าแล้วมันมีส่วนสำคัญยังไงเหรอทำไมต้องมาดู time frame เพราะว่าเมื่อ time frame เยอะขึ้นไม่ว่าจะเป็น H1 อย่างเงี้ยครับ หรือ H4 เขาเรียกว่า noise นะครับ การหลอกของสัญญาณใน time frame ของ H4 เนี่ย จะมีน้อยกว่า H1 คือ H1 เนี่ย สัญญาณหลอกมีไหม ก็ยังมีนะครับ อาจจะมีประมาณสมมุติว่าประมาณเลเวล 10 แต่สำหรับ H4 พอเรามาดูปั๊บเนี่ย จากเดิมเลเวลการของสัญญาณหลอกของ H1 มี 10 ของ H4 เนี่ยอาจจะเหลือ 5 แค่นั้นเองนะครับ นั่นหมายความว่าไงครับ หมายความว่าเวลาเราพิจารณาบทที่จะบอกต่อไปเนี่ย มันจะสามารถบอกได้เลยว่า อันไหนที่แม่นยำมากกว่า พูดง่ายๆก็คือ ยิ่ง time frame ใหญ่ๆขึ้นไป สัญญาณหลอกยิ่งจะน้อยลง และมองเห็นชัดว่าราคาต่อไปข้างหน้าจะเป็นยังไง มันจะสามารถมองออก อันนี้ให้เรียนรู้ในเรื่องของ time frame time frame ในบทนี้บอกให้รู้ว่าเรา time frame เล็กๆ ดูได้ไหม ดูได้ แต่สัญญาณหลอกเยอะ ควรจะเล่นตั้งแต่เท่าไหร่ ควรจะเล่นตั้งแต่ H1 ขึ้นไป H4 เนี่ยกำลังโอเค ส่วนตัวนะครับ H4 เนี่ยสัญญาณหลอกไม่ค่อยมี เคลียร์ชัดเจนมากอยู่ตรง H4 นะครับ H1 ก็ยังพอได้นะครับ แต่ก็ยังพอมีอยู่บ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าผมจะกรองสัญญาณจริง ผมจะกรองอยู่ที่ H4 นะครับ อันนี้เป็นการบอกให้รู้ว่า time frame มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ แต่คุณไม่ต้องไปดูเป็นเดือนหรือเป็น week นะครับ อันนี้เอาไว้ให้สำหรับสถาบันการเงินธนาคาร คนที่ถือเงินกันเยอะๆจริงๆ เขาถึงจะเล่นนะครับนะครับ โอเค ก็สำหรับบทนี้ในเรื่องของ time frame ก็มีแค่นี้นะครับ ให้เรียนรู้ว่าเราควรจะดูในส่วนของ H4 เพื่อกรองสัญญาณนะครับ แล้วก็มาเทรดกันที่ H1 นะครับ โอเคสำหรับบทนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ